โอเค สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิรุณครับ วันนี้เดินห้างฮะ ก็เลยแวะมาที่ร้านเอดจะมาลองประกอบคอมดูในงบประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน จะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกัน
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รบกวนนิดนึงนะครับ อยากจะลองจัดสเปคสักประมาณ สองหมื่น กลางๆ สองหมื่นห้าพัน แบบนี้ ตอนนี้จะได้อะไรบ้างครับ
สองหมื่นห้านะครับ
ครับ
เอาสายเกมเลยดีกว่าเนาะ
สายเกมสายเกม
โอเค ก็จะดูเป็นประมาณ ไอ ห้า ก่อนนะครับ
อ่าได้เลยครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเปลี่ยนสเปคไปแล้วเรามาดูของกันดีกว่า ว่าเขามีอะไรยังไงบ้าง เมนบอร์ดนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะ <laughs> ไอ ที เอ็กซ์ นะฮะ แซด ห้าเก้าศูนย์ ไอ นะฮะ เป็น ห้าร้อย ซีรีส์รองรับ Gen สิบเอ็ด ที่ชอบมากเลยสำหรับสายที่เป็น ไอ ที เอ็กซ์ ก็มี วี แปดห้าศูนย์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็น small form factor การ์ดจอของแรฮะของแรพวก สองศูนย์หกศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super หนึ่งหกหกศูนย์ Super เขาก็มีนะครับ และที่สำคัญราคาน่าจะดีด้วยนะตัวเคสสีชมพูชมพูอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ก็เป็นร้านเอสนะครับ ในช่วง ตอนนี้เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะที่ถ่ายกันอยู่นะฮะ ก็มีคนมาเดินบ้างอะไรบ้างของเยอะแยะ และที่สำคัญมีกันดั้มด้วยนะฮะ ข้างหลังมีกันดั้มด้วยอ่าของ ASUS นะครับ เคสเคิร์ดก็มีให้เลือกกันพอสมควรเลย นี่มาเดินเล่นก็เลยแวะมาทักทายแล้วก็มาลองจัดสเปคดู โห นี่ต้องเรียกว่า มืออาชีพมากเลยฮะ พุดพุดปัดปัดได้เลย อยากเห็นเหลือเกินว่าช่วงนี้ประมาณสักสองหมื่นห้า
อ่า ประมาณ
จะเป็นอย่างไร ช่วงนี้คนมาประกอบคอมเยอะไหมครับ
ช่วงนี้เยอะเลยครับ วันหนึ่งก็ประมาณสามสี่เครื่องเนาะ
ส่วนส่วนใหญ่ที่ออกนี่แบบช่วงราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
เฉลี่ย จะเป็นประมาณนี้นะครับสองหมื่นห้าเด็กๆเนาะ
อ่า เล่นเกมอะไรแบบนี้
ประมาณนี้ใช่เพราะว่าการ์ดใหญ่หายากมาก
อืม เดี๋ยวเรามาลองดูสเปคกันหน่อย ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ สี่พันเก้า เอช สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม สองพันห้าสิบ บาท การ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ครับ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับประมาณห้าเก้าร้อย
อ่า แรม สิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี ห้าร้อย กิกนะฮะ Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ อ่า แล้วก็เคสเป็น น่าจะเป็น Antec ป่ะฮะ
นั่นเถอะครับอันนี้
เอ็นเอ็กซ์ สองสองศูนย์ อยู่ที่โอ้
ราคาเริ่มต้นแล้วกัน
ราคาก็ถือว่า ไม่ ไม่ได้แบบโหดร้ายอะไรมาก
ใช่ครับ
พอได้เนาะ กรณีถ้าผมแบบอยากเพิ่มเป็น สองศูนย์หกศูนย์ เมื่อกี้แอบเห็นแวบๆเพิ่มอีกเยอะไหมฮะ
สองศูนย์หกศูนย์ก็เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ก็ เก้าพัน
ใช่ประมาณ
เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็บวกสักประมาณ สองพันห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวเราลองให้พี่เขาบวกให้ นี่อ่ะถ้าเป็นสองศูนย์หกศูนย์
ไม่เกินสาม
feel มันก็เหมือนเราย้อนเวลากลับไป
ใช่ใช่
ย้อนเวลากลับไปสมัยสองศูนย์หกศูนย์บูมใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ถ้าเป็นสองศูนย์หกศูนย์ก็จะ สองหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ ส่วนถ้าเป็นหนึ่งหกหกศูนย์ Super สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ ใครที่อยากจะมาประกอบคอมประกอบคอม จัดได้ ตอนนี้ก็ของก็จะมีเยอะพอสมควร
ของมีเยอะครับเติมเรื่อยๆเติมทุกวัน
ก็ที่ผมว่าที่เอทุกสาขาก็จะของคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
นี่ก็แวะเวียนกันได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาสเปล
สเปลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
อ่าโอเค ขอบคุณมากนะครับ นี่ฮะฝากร้านนิดนึงนะไหนๆก็ แวะมาพูดคุยก็จัดสเปคกันของมีพอสมควรที่สเปลรังสิตร้านเอสครับผม สวัสดีครับ